สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ วันนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องหลังหวยออกครับผม บ่าวหน่องก็ดีใจนำเด้อครับเด้อ ที่ผู้ใดได้โชคครับ 91 กับ 97 ครับผม ดีใจนะครับ บ่าวหน่องก็ดีใจครับผม ไอ้ไข่บ้านบ่าวหน่องครับ เต็มเต็มครับ เห็นบ่ เลขปิงปอง บ่าวหน่องจับได้ 19 ครับ บ่าวหน่องจับได้ 19 โอ้ย บ่าวหน่องดีใจแฮงครับ ดีใจนำเด้อครับเด้อ ถึงผู้ใดบ่ทันถืก บ่าวหน่องกะ อัน จักสิว่าจั่งใด คันดีใจหลายก็สิว่าบ่าวหน่องอันนี้โพด กะซั่น เอาจั่งซี้ กะทั้งดีใจนำ แล้วกะทั้งเสียใจนำกับคนที่บ่ทันได้ถูกรางวัลเนาะครับเนาะ ถ้าผู้ใดถูกบ่าวหน่องก็ดีใจนำครับ สิถูกน้อยถูกหลายก็ขอให้ได้ถูกครับ งวดนี้ถูกกันหลายแฮงครับ บ่าวหน่องบ่ทันไหว รับโทรศัพท์บ่หวาดบ่ไหวเลย ตั้งแต่เลขออกมามีแต่คนโทรหา ว่าเพิ่นถืกเลข บ่าวหน่องก็ดีใจนำครับ ไอ้บ่าวหน่องก็เลยว่าเดี๋ยวให้บ่าวหน่องขอโตมานั่งอัดคลิปอันทักทายเอฟซีก่อน เดี๋ยวจั่งคุยกันต่อซั่น หลายคนครับถืกเลขครับผม หลายคนถืกเลขอาจารย์นิรนามครับ เข้าทั้งบนทั้งล่างเลย สามตัวแตกครับผม อาจารย์นิรนามงวดนี้บ่เข้ามาหลายงวด งวดว่างหันเข้าแต่ 90 งวดนี้เข้าทั้งบนทั้งล่างครับ 079 กับ 91 ครับผม อาจารย์นิรนาม ลงคลิปไปคนเบิ่งหน่อยแฮง แต่ว่าส่วนมากก็มีแต่คนถืก คนที่เบิ่งคลิปนั่นล่ะ เพิ่นถืกหวย เพิ่นทักไลน์มาหาบ่าวหน่อง โทรมาหาบ่าวหน่อง เพิ่นว่า โอ้ ดีใจหลายว่าซั่น อาจารย์ให้สามโตแตกเลยว่าซั่น บางคนก็ว่า เลขมันหลายโตจับบ่ถืกดอก แม่นครับ คนที่เพิ่นถูกก็แสดงว่า เพิ่นดวงดีอีหลี แล้วก็เพิ่นมักของเพิ่นอีหลีครับผม แล้วก็หลายคนอยู่เลขฝัน หลายคนอยู่เข้า 91 เข้า 91 ปู่วัดป่าก็เข้า 97 เดี๋ยวบ่าวหน่องสิมาไล่ให้อีกเทื่อนึงนะครับเนาะว่าเลขผู้ใดเข้าแน่ แต่ว่ามื้อนี้บ่าวหน่องก็มาทักทาย มาตามกันต่อครับ งวดวันที่ 16 ธันวาเนาะ เฮามาตามกันต่อครับ อย่าเพิ่งท้อใจครับ อย่าเพิ่งหยังล่ะ อย่าเพิ่งเสียใจไป เพราะว่าเลขมันก็มีเข้ามีหลุดเนาะครับเนาะ แล้วบ่าวหน่องก็ขอกราบขอบพระคุณ ที่เพิ่นเข้ามาแปลฝันให้บ่าวหน่อง 97 ที่ว่า 97 แน่ 19 แน่ บ่าวหน่องก็ไล่เบิดซุคนนั่นแหละครับ ว่าผู้ใดมาแปลฝันให้บ่าวหน่องแน่ บ่าวหน่องเขียน บ่าวหน่องก็เขียนไว้ บ่าวหน่องก็ขอบคุณหลายๆ ครับ แล้วก็ไอ้นอนกอดศพนั่น ของแม่อีหยังฮึ บ่าวหน่องก็ลืมเลย มันอ่านหลายคลิปโพด คนมาแปลให้ 91 91 19 ก็หลายคนครับ ก็ดีใจนำ แม่เพิ่นก็ถืกครับ หลายคนอยู่เพิ่นถืก บางคนเพิ่นก็ซื้อเลขเก่าเพิ่นก็มี บางคนเพิ่นก็ซื้อเลขเก่า เพิ่นก็ถืกครับ เพิ่นก็เลยโทรมาเล่นนำ ว่าเพิ่นถืกเลข บางคนก็ถืกสามโตครับ บางคนก็ถืกสามโต บางคนก็ถืกสามโตตรง บางคนก็ถืกสามโตโตด แต่ว่าส่วนมากสิถืกสามโตโตดนั่นแหละหลายกว่า หลายคนครับ ถืกสามโตโตด บางคนบ่ได้เว้าฝันให้บ่าวหน่องฟัง แต่ว่าเพิ่นโทรมาหา แล้วก็เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นซื้อเลขเก่า เพิ่นซื้อเลขเก่าเพิ่นไว้นำก็ดีใจนำเนาะครับเนาะ งวดนี้วันที่16ธันวาเฮามารับโชคไปนำกันคือเก่าคิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาเนาะครับเนาะ เลขไอ้ไข่นี่ครับสุดยอดแฮงเห็นว่าจับลูกปิงปองนั่นบ่าวหน่องบอกว่าบ่าวหน่องมัก12 12 19ระหว่าง12กับ19ไอ้ไข่สิให้หยัง ไอ้ไข่ให้19ครับเลขออกลาง91ครับ เลขออกลาง91เต็มๆครับ เฮ้ยดีใจครับขนลุกครับเลขออกมาขนลุกเลย แล้วก็ มีอาจารย์ที่อยู่ภาคเหนือครับ เพิ่นส่งเลขมาให้บ่าวหน่องเลขธูป แต่ว่าเพิ่นส่งมาให้ตั้งแต่ที่เพิ่นส่งมาให้ตอนเที่ยง มันก็เฮ็ดหยังบ่ได้เนาะครับเนาะมันก็เฮ็ดหยังบ่ได้เพราะว่าเพิ่นจุดขอ เลขธูปเพิ่น9เอ้ย7เอ๊ะ790เลขธูปเพิ่น790เพิ่นก็ถือ3โตครับ เพิ่นซื้อแบบ6กลับ ก็ดีใจนำเพิ่นเนาะครับเนาะแล้วก็ซื้อบ่าวหน่องก็บอกให้เพิ่นซื้อ91ไว้นำในเด้อ เพิ่นก็ถามล่ะว่าบ่าวหน่องมักเลขหยังบ่าวหน่องก็บอกว่าบ่าวหน่องมัก12 19แล้วก็35มันก็เข้า19เนาะครับเนาะเพราะว่าที่บ่าวหน่องมักเลข19ก็คือ เลขไอ้ไข่นั่นล่ะ เลขไอ้ไข่ บ่าวหน่องมัก19ก็คือเลขไอ้ไข่เพราะว่า บ่าวหน่องก็ยังบอกไอ้ไข่อยู่บอกว่า ขอตรงๆ ถึงที่มันสิบ่ก็ถือว่าตรงแหละครับเนาะก็ถือว่าตรงบ่ได้กลับเลขบ่ได้แปลเลขเลย บ่าวหน่องได้บอกว่าเห็นบ่บ่าวหน่องบอกว่าถ้าเพิ่นสิให้เพิ่นสิให้ตรงๆดอกบ่าวหน่องก็บ่ได้แปลเลขถ้าบ่าวหน่องแปลเลขก็คงจะมี97นำ ถ้าแปลเลขได้แม่นบ่ถ้าตามสไตล์บ่าวหน่องถ้าบ่าวหน่องแปลเลขบ่าวหน่องก็สิ97 16 67จังซี่บ่าวหน่องก็เลยคิดว่า ลองเบิ่ง ถ้าเพิ่นสิให้อีหลี บ่ต้องกลับเลขดอกถ้าเพิ่นสิให้แต่ว่าเลขธูปยังบ่เข้าเนาะเลขธูปยังบ่เข้าบ่าวหน่องก็ซื้อคือกันเลขธูปซื้อบ่แม่นน้อยเด้035นะเพราะว่าบ่าวหน่องก็มันก็ตรงกับเลขต่องวดที่บ่าวหน่องให้ไว้35ก็ยังบ่ทันเข้ามันมาเข้า17เลขปิงปองเนาะครับเนาะเลขแม่ฮันนี่ก็ยังบ่ทันเข้า เนาะครับเนาะเลขแม่ฮันนี่ก็บ่เข้าเลขหลวงปู่สวง ก็บ่เข้างวดนี้ บ่เป็นหยังครับบ่าวหน่องก็ยังตามคือเก่าแต่ว่าเลข เซียมซี่หลวงปู่หมุน บ่าวหน่องเขย่ารอบแรก เข้า1แล้วก็มาเขย่ารอบที่2ก็คือ11บ่าวหน่องก็แปลเลขไว้911ถ้าผู้ใดเห็นถ้าผู้ใดได้ซื้อก็คงจะได้รับโชคครับ91ครับผมเลขเซียมซี่หลวงปู่หมุนครับเข้าอีกแล้วครับเข้าอีกแล้ว สุดยอดครับ บอกมาแล้วขนลุก <laughs> บอกว่าละขนลุก จังใดกับ่เป็นหยังครับ งวดหน้าเฮาสู้กันใหม่ครับ ตามกันต่อครับ งวดวันที่ 16 ธันวา 66 ครับผม ถามว่าบ่าวหน่องมักเลขหยัง งวดวันที่ 16 เดี๋ยวบ่าวหน่องสิมาบอกอีกเทื่อนึงนะครับเนาะ แต่ว่าก็ยังมักอยู่ ได้หลายอย่าง งวดนี้มัก 6 มัก 6 มัก 6 แล้วก็เลขหลักกิโลผีไอ้พาม เห็นบ่บ่าวหน่องบอกว่าลองจับคู่กันเบิ่งเด้อ 91 91 93 94 95 เห็นบ่ บ่าวหน่องเว้าอยู่ในคลิปนะ ให้ลองจับคู่เบิ่ง แต่ว่าเลขธูปเพิ่น หลายคนก็ซื้อ 19 เพราะว่าบ่าวหน่องจุดธูปได้ 923 บางคนก็ซื้อ 913 912 แล้วเพิ่นก็ซื้อสองตัวเอา ตามสไตล์แบบของไผมันเนาะครับเนาะ บ่แม่นว่าเลขเข้าแล้วจังมาแปล มันแปลถืก อันนี้ก็คือบ่าวหน่องอ่านในคอมเมนต์ อ่านในคอมเมนต์ของแต่ละคนครับ อ่านในคอมเมนต์ บ่าวหน่องก็เอาคอมเมนต์นี่ละมาเว้าสู่กันฟัง ไอ้พามให้อีกแล้วครับ 91 มีคนถูกครับ มีคนถูก เห็นบ่ บ่าวหน่องว่าลองจับเลข ลองจับเลขมาใส่กันเบิ่งเด้อ เห็นบ่ บ่าวหน่องเว้าในคลิป เอา 91 93 95 94 เอามาจับใส่กัน แต่ว่าบ่าวหน่องบ่ได้แปลเลขใส่ บ่าวหน่องบ่ได้แปลเลขใส่ แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะ งวดหน้าเฮาว่ากันใหม่ มันบ่ได้มีงวดเดียวดอกหน้าเลข แม่นบ่ <laughs> จั่งใดบ่าวหน่องก็ขอกราบขอบพระคุณ ที่มาเป็นกำลังใจให้บ่าวหน่อง มาคอมเมนต์ให้บ่าวหน่อง มาแปลฝันให้บ่าวหน่อง แล้วก็มาส่งเลขให้บ่าวหน่องเบิ่ง สาธุ สาธุ ขอให้บุญบารมีแผ่ไพศาล มอบให้เอฟซีทุกคน ไอ้ไข่บ้านบ่าวหน่องครับ 91 ดีใจหลายก็คือ 91 นี่แหละครับ เต็มๆ ครับ ไอ้ไข่บ้านบ่าวหน่อง ก็คงสิได้ทอง 5 บาทแล้วละ กับรถคันหนึ่ง ทอง 5 บาทกับรถหนึ่งคัน กับไก่อีกหนึ่งคู่ เดี๋ยวจังใดก็คอยติดตามครับ มื้อแก้บน ก็ขอให้ทุกคนจงสมหวังดังปรารถนา งวดวันที่ 16 ธันวา 66 สวัสดีครับ